สวัสดีครับ นายอำเภอ อันนี้นายอำเภอนะครับ นายอำเภอกุฉินารายณ์ครับ
เสียงลูกทุ่งหมอลำคำผุนรวมมิตรฝากช่อง YouTube นะครับผู้ใดอยากเบิ่งเบื้องหลัง
นู่นนะครับ นายอำเภอนะครับนายอำเภอมาตรวจงานเองเลย
ของลูกหลานที่งานคำผุนรวมมิตรนะครับ YouTube คำผุนรวมมิตร Channel
ร่วมสืบสานเพลงในตำนานโดยจุ้ยเฉลิมพงษ์เป๊กธีรวัฒน์วินปารมิตรเมี่ยววรพลปานเทพนครบลแซคหัสดินโอจิรายุครับ
ด้วยรักศรัทธา นำผลงานมา ตอบแทน แรงเชียร์จากทุกตัวแดน ขอบคุณแฟนๆที่ยังไม่ ลืม ลูกหลานพ่อขุน คำผุนว่างแป้งมาละเด้อพี่น้องเด้อ เอาขอเสียงพี่น้องกาฬสินธุ์ผู้ที่รวยไปนาได้แล้ว มาแล้วครับผม คำผุนครับพระพร้อมนำผลงานที่แสนสะอ่อนให้หนุ่มหน้าเก่าคนเมืองแก่นนครเสียงตาอ่อนจากหนุ่ม ลงเหล่านา สาธุเออ โอ้ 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 ละนา
สาธุเด้อพ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงที่คอมากันมากมายสาวสาวหนุ่มหนุ่มขอบคุณอยู่ทางน้องแฟนของขอบคุณ หากนั้นคืนนี้ขอบคุณขอบคุณอยู่ในเรื่องที่มาหลายอย่าง คงฝากถึงพ่อ
ผมขอขอบคุณที่มาเป็นแรงใจของทำงานใหม่ที่ได้เสนอร้องเสียงเพลงที่มาบำเรอผมขอเสนอไม่ขาดใจแฟนแฟน ขอให้โชคดีมั่งมีมงคลสุขโชคเจริญผลโภคทรัพย์มากมีสาวสาวสดสีขอให้มีแฟนโอ้อนุอก ให้มีสาวเคียงกายฟังคำพูดให้เธอยิ่งชายนั่งให้สบาย เถิดครับแฟน แฟน ว่าไปหลายมันยาวมันเยอะเปิดมุมไปคำเมาก็แทงหลาย ว่าไปหลายมันหลายไฟยายคือพี่อายละห่มผ้าหน้าสาวจะพรหรือหนาวละจมอยู่ยามยา ผมขอขอบคุณแรงใจทั่วหน้าแฟนคำผุนมา นั่งกันเรียงรายจึงขอไว้พรให้ท่านสบายทั้งหญิงและชายชั่วนิรันดร์ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องจากไกลจากไกลที่เดินทางมาให้กำลังใจลูกหลานคำผุนในค่ำคืนนี้ขอให้มีความสุขหลายๆในการรับฟังครับพี่น้องครับ
ขอให้โชคดีมั่งมีมงคลสุขโชคเจริญผลโภคทรัพย์มากมี สาวสาวสดสีขอให้มีแฟนหนุ่มละหนุ่มอกรุ่นรุ่นให้มีสาวเคียงกายฟังคำพูด ให้เธอยิ้มชายนั่งให้สบายเถิดครับแฟนแฟน
เบ้าไปหลายมันยาวมันเยอะเปิดมุมไม่คำเบามันแห้งหลายเบ้าไปหลายมันหลายไปยายคือพี่อายละห่มผ้าหน้าสาวจะคอนหรือหนาวและยมอยู่ยามยามผมขอขอบคุณแรงใจทั่วหน้าแฟนคำผุนมา ตั้งกันเรียงรายจึงขอไว้พรให้ท่านสบายทั้งหญิงและชายชั่วนิรันดร์ ขอบคุณทุกกำลังใจจากพี่น้องขอบคุณท่านนายอำเภอด้วยนะครับ ขอบคุณผู้ที่ทำการงานในครั้งนี้ลูกหลานคำผุนร่วมมิตรขออำนวยอวยพรให้ว่าใช่พี่น้องจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
นายอำเภอ ใช่ไหม เป็นนายอำเภอบ่ สวัสดีคร
ร่ำรวยร่ำรวัยสู่ผู้สู่คนครับ
บ นายอำเภออันนี้นายอำเภอนะครับ นายอำเภอกุฉินารายณ์ครับ
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจค่ะ ก่อนอื่นต้องกราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้าหลวงปู่เจ้าอาวาสพระเถรานุเถระที่อยู่ในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ค่ะสวัสดีพี่น้องชาวบ้านเขียวพี่น้องกุชินารายพี่น้องกาฬสินธุ์พี่น้องจากหลายๆสถานที่ที่มาเป็นกำลังแรงใจแรงใจลูกหลานคำผุนร่วมมิตรในค่ำคืนนี้ค่ะขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยฝ่ายปกครองท้องที่ท้องถิ่นผู้หลักผู้ใหญ่ประพันธ์ประธานเมืองที่โอกาสลูกหลานคำผุนร่วมมิตรได้มาประมาณทำการแสดงในค่ำคืนนี้ค่ะ
นายอำเภอมาตรวจงานเองเลยนะครับ
พี่น้องที่เห็นสนใจอยากให้ลูกหลานคำผุนร่วมมิตรไปฉลองสมภพงานอันยิ่งใหญ่ของพี่ของน้องติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก ศูนย์ สี่ แปด สี่ หนึ่งค่ะศูนย์ แปด สี่
นายอำเภอมาตรวจงานเองเลยนะครับท่านผู้ชม
เก้าหกศูนย์สี่แปดสี่หนึ่งนะคะว่าจะเป็นช่องทางเฟซบุ๊กนะคะคำผุนร่วมมิตรแฟนเพจว่าจะเป็นลูกทุ่งหมอลำคำผุนร่วมมิตรฝากช่อง
นี่ให้ดู นายอำเภอนะครับ นู่นนะครับ
ยูทูบ
นายอำเภอนะครับนายอำเภอมาตรวจงานเองเลย
นะคะเพื่อเลือกเบื้องหลัง ของลูกหลานที่งานคำผุนร่วมมิตรนะคะ ยูทูบ คำผุนร่วมมิตร Channel ว่าจะเป็น TikTok คำผุนพามวลนะคะฝากพี่น้องซอยเชียร์ซอยสนับสนุน
นายอำเภอกุฉินารายณ์รูปหล่อนะครับ
มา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 
ค่ะ ผลงานในฤดูกาลนี้
เ
เป็นคนรุ่นใหม่ด้วย
พ่อเป็น อย่างอีก
ยังไม่จบอีกเลยเนี่ย
ยังละบัดนี้
อ้าวสวัสดีครับพ่อหนา
ตลก
เออวัดดีค่ะอัน
อ้าว พ่อหนายังก็จะลูกไผ่ต่อกูแต่ว่า
ตลกยังไม่จบนะครับ
คนละคน อันประธานโทษด้วยค่ะไม่พากันขึ้นไม่หยังเห็น
ถ้าลูกชายมาสมัครเป็นนักร้องวงนี้ครับ
ถ้าลูกชายมาสมัครเป็นนักร้อง
ครับ
โอ้ลูกชายอยากเป็นนักร้องแล้วก็ค่ะ
ลูกชายก็อยากเป็นนักร้องลูกชายก็คือเป็นแต่ว่าพ่อไม่อยากเป็น
พ่อไม่ได้อยากเป็นนักร้องไปบังคับเขาให้หยังบัดนี้
เอาเสียงมันดีได้พอเนาะ
โอ้ยอย่าเฝ้าคุยไหนต่อพ่อ บ่ได้คุย เอาจังสิ มาลูกชายมาสมัครเป็นศิลปิน
แม่ครับ
ของคำผุนเรามีต้องให้โอกาสทุกคนอยู่แล้วมาแต่มีความสามารถมาแต่ลูกชายซื้อมาจากไหนคะนี่
บักลาบอกซื้อพอดีลูก
สวัสดีครับ ผมชื่อเอ็มครับ
นี่คือน้องเอ็มนามสกุล
ไอ้ไอ้ไอ้โอ้ย ผู้ใดตั้งให้ซื้อกันนามสกุลมันคือกันแท้
พอ